กระดานสวยๆจากแฟนเพจคลิปนี้นำเสนอกระดานของท่านธนชิตนะครับมาในนามมินอาตัวแทนจังหวัดแต้ม 1702 เจอกับสมาชิกชมรมครับแต้ม 1559 เป็น EP ที่ 2 ครับของท่านมินอา EP นี้มีแต้มหาลือโหดให้ชม ไปดูครับกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนอยู่กลางกระดานแล้วเรียบร้อยท่านมินอาขยับขึ้นไปครับ7ไป10ฝั่งนั้น25 22ครับท่านมินอาเป็นทรงดาวฝั่งนั้นเป็นปุ้มมาดูท่านมินอารับอีปุ้มครับกลางแขนลงมุมไปฝั่งนั้น28 24ครับแต้มนี้ท่านมินอาตั้งสามเหลี่ยมสั้นนะครับฝั่งนั้นขยับลงมุมเขาว่าอีปุ้มลงมุมไม่ค่อยดีนะครับท่านมินอาลงมุมด้วยครับที่ตา13ฝั่งนั้น32 27ท่านมินอาแต้มนี้6ไป9ฝั่งนั้นขยับ27 24ครับท่านมินอาขยับแทรกขึ้นไปเลย 10 15 แต้มนี้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักนะครับก่อนจะขยับ23 19ท้าชวนแลก2เอาปะล่ะ2 2ว่าอย่างนั้นนะครับท่านมินอาไม่เอาครับขยับปิดพอปิดปั๊บฝั่งนั้นก็เหลือตัวเดินไม่มากครับดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเดียวด้วยครับ26 23พอ31 30นั้นขยับไม่ได้พอฝั่งนั้น26 23ท่านมินอาก็ขยับ15ครับทำท่าเหมือนจะต่อ
อยากต่อต่อมา
ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับ31 26ท่านมินอาก็ไม่รอช้านะครับต่อขึ้นไปเลยไปยึดเนิน14ฝั่งนั้นก็ยิ้มเลยครับเพราะว่าเนินนี้น่าจะทำให้ท่านมินอาหมดตัวเดินก่อนนะครับขยับขึ้นมาถ้าขยับกากกันก็น่าจะหมดตัวเดินก่อนจริงครับอย่ากันนั้นเลยครับท่านมินอาไฟแต่ต้นลมครับทิ่มไปเลยครับ13 17ให้กินขยับแทรกกินคืนนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าได้กินคืนด้วย1ตัวและถึงฮอตก่อนอีกต่างหากครับเพราะฉะนั้นเห็นอย่างนั้นก็รีบขยับลงครับเบี้ยจอฮอตทันทีท่านมินอาไม่รีบก็ฮอตแต่เล่นแต้มนี้ครับดูดีๆทิ่มเลยครับ10 15ให้กินฟรีก่อน1ตัวแล้วก็ทิ้งล่มยังไม่พอครับแถมไปอีก1ตัว11 16ให้เลือกกินเลยซึ่งตัวนี้นะครับเอาตัวไหนกินก่อนมีผลเหมือนเดิมเพราะว่าท่านมินอาจะเข้าฮอตที่ตา31ครับนั้นต้องกินนะครับฮอตและมาดูครับทีนี้โดนเท่าไหร่ถ้ากินไปทางตา26นี่โดน3โดน4นะครับแต่มาตา24นี่มี5ให้รับชมกด5ต้นประคบจังวันนี้ครับโอ้สุดจริงๆ
ยอมเว้ย
<laughs> นะครับพนันยอมเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ